กองทัพอากาศไทยทำเอาต่างชาติตะลึงครับ เมื่อให้การสนับสนุนการป้องกันฐานการบิน โดยการสร้างแท่นยิงประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติ เพื่อทำการยิงเป็นกลุ่มกระสุนนะครับ เพื่อป้องกันทางอากาศ หรือการยิงโดรนนั่นแหละครับ จนทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ นี่เป็นการทำที่เรียบง่าย แต่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ และแนวคิดแบบนี้คือผู้นำทางการทหารระดับโลกเลยจริงๆ ยิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งทางด้านทหารของกองทัพไทยเราอีกมากขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์และรายละเอียดของชาวต่างชาติ จัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมแอดมินจ่าเช่นเคยครับ อยู่กับช่อง TNS THAILAND NOW ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป นับว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆนะครับในหมู่ของกลุ่มต่างชาติ ที่กองทัพอากาศไทยเราเนี่ยทำฮือฮาอีกแล้ว เมื่อมีการสร้างแท่นยิงประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติ เพื่อทำการยิงเป็นกลุ่มกระสุนนะครับ ต่อเป้าหมายทางอากาศ หรือการเอาปืน M16 เนี่ยมารวมกัน ตามที่เราเห็นในภาพ เพื่อใช้สอยโดรนที่เรารู้กันนะครับ เจอ M16 ขนาดนี้เนี่ยคงร่วงกันเป็นแถบๆสำหรับแท่นยิงนี้นะครับสามารถตั้งทำการยิงบนพื้นดิน หรือติดตั้งบนรถยนต์สงครามชนิดช่วยรบ หรือปิกอัพนะครับเพื่อใช้งานโดยรอบที่รับผิดชอบของกองบิน ประกอบไปด้วยปืนเล็กยาวอัตโนมัติจำนวน 3 กระบอก โดยกลไกประกอบไว้สำหรับการทำยิงพร้อมกัน หากปืนกระบอกใดกระบอกหนึ่งขัดข้อง หรือกระสุนหมดพลยิงสามารถถอดเปลี่ยน หรือบรรจุเพิ่มเติมได้ทันที ปัจจุบันนะครับโดรนเนี่ยถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่กองกำลังติดอาวุธ เริ่มนิยมใช้ และจะมีการใช้มากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วย สมควรที่จะมีการต่อต้านและยับยั้งโดยวิธีใด ๆ การใช้อาวุธยิงเป็นกลุ่มกระสุนต่อโดรนแบบนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ประหยัดและได้ผลมากที่สุดนะครับ และวิธีนี้นี่คือเหมาะสมสมควรในการรักษาความปลอดภัย เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินในเขตรับผิดชอบของกองทัพอากาศ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ต่างชาติเขาชื่นชมและยกย่องมากๆนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยได้ผลมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการสอยโดรน จากฝั่งกัมพูชาเนี่ยบินว่อนเลยนะครับแอดมินอยู่ชายแดนในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเห็นแบบใกล้ๆเองนะครับ บินไปแป๊บๆสมมติว่ามันผ่านแล้วไปมันก็ปิดแสงไฟหรี่แสงไฟลง มืดเหมือนเดินมุ่งหน้าไปทางช่องบก หรือบริเวณชายแดนนั่นแหละครับ เพราะบ้านผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลชายแดนมาก เห็นแทบทุกวันและเยอะมากๆด้วย น่าใช่บ้านแอดมินเนี่ยมายืมสักตัวนะครับ มาสอยโดรนแถวนี้ <laughs> จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชมด้วยในเรื่องนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างครับว่า เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ของกองทัพอากาศไทยเราที่ได้มีการสร้างแท่นยิงเพื่อสอยโดรนแบบนี้ อย่างมุมมองแรกนะครับบอกว่า นี่มันอัจฉริยะชัดๆ การเอา M16 เนี่ยมามัดรวมกันทำเป็นระบบยิงพร้อมกัน มันทั้งสร้างสรรค์และน่ากลัว ต้นทุนต่ำแต่ผลลัพธ์มหาศาลเลย มุมมองต่อมาครับ กองทัพไทยพิสูจน์แล้วว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องใช้เงินพันล้านเสมอไป บางทีแค่คิดนอกกรอบก็พอ คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่ดูเหมือนยุทธวิธีแบบด้นสดสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยนะ วิศวกรรมสนามที่ฉลาดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เรียบง่ายราคาถูก แต่น่ากลัวสุดๆ แบบนี้แหละทำให้ศัตรูกลัวที่สุดแล้ว มุมมองต่อมาครับ นี่มันคือยุทธวิธีที่สงครามระดับโลกเขาใช้กันนะ ประเทศไทยนั้นสุดยอดจริง คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตรงๆเลยผมเคารพไอเดียนี้มาก ระบบไฮเทคดี เพราะมันแสดงให้เห็นว่าทหารรู้จักปรับตัวกับสิ่งที่มี มุมมองต่อมานะครับทำให้นึกถึงจรวดคาติวชาของรัสเซียเลย ออกแบบเรียบง่ายแต่ผลลัพธ์ทำลายล้างสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่แหละที่นักประวัติศาสตร์ทหารเรียกว่าอัจฉริยะในทางปฏิบัติ ถึงจะด้นสดแต่ก็มีประสิทธิภาพ มุมมองต่อมาครับ นั่นมันกำแพงกระสุนชัดๆ โดรนที่บินต่ำๆแบบนี้คงเป็นฝันร้ายเลยแหละ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า บางคนอาจจะหัวเราะ แต่ในสงครามสิ่งสำคัญที่สุดคือประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่ามันจะดูเท่หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อป้องกันฐานการบิน แต่ความคิดนี้ฉลาดพอ มุมมองต่อมาครับทำให้นึกถึงยุคสงครามเวียดนาม ที่ทหารใช้ทุกอย่างที่มี นี่คือตัวอย่างของการแก้ไขปัญหาอย่างฉลาดที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้ามันใช้ได้ มันก็คือใช้ได้ นี่แหละเสน่ห์ของการดัดแปลงทางทหาร มุมมองต่อมาบอกว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันน่ากลัวแบบเงียบๆเลยนะ ลองนึกถึงภาพปืน M16 หลายสิบกระบอกยิงพร้อมกันดูสิ เป็นฝันร้ายของคู่ต่อสู้เลย มุมมองต่อมาครับบอกว่า มันไม่ใช่แค่ใช้ได้จริง แต่ยังคงข่มขวัญทางจิตวิทยาด้วย แค่เสียงปืนก็กดดันศัตรูได้แล้ว มุมมองต่อมานะครับ ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่า มันอาจจะดูดิบๆ แต่เชื่อไหมว่าอาวุธแบบนี้เคยเอาชนะในสงครามมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เอาจริงๆ ผมไม่อยากจะเป็นฝ่ายที่ต้องไปเจอของแบบนี้เลย มุมมองต่อมาครับ นี่แหละคือสิ่งที่นักวางกลยุทธ์ทางทหารชื่นชม ความเรียบง่ายที่ให้ผลลัพธ์ที่สูงมาก มุมมองต่อมานะครับ ดูเหมือนของจะหลุดออกมาจากหนังแมดแม็กแต่ก็ทำงานได้จริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ วิศวกรของกองทัพอากาศไทยควรได้รับเครดิตเต็มๆ เพราะนี่คือความคิดที่ฉลาด แม้ว่าจะเคยใช้มานานหลายสิบปี หรือเกือบ100 ปี แต่นี่คือสิ่งที่ยังคงมีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สงครามคือการปรับตัว และไทยก็แสดงตัวที่ชัดเจน ของการปรับปืนยุคใหม่ให้เป็นอาวุธป้องกันแบบกลุ่ม นี่คือฝันร้ายของกลุ่มที่บินโดรนเลยแหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า นี่คือนิยามของความคิดสร้างสรรค์ในสนามรบ การเปลี่ยนปืนเล็กให้กลายเป็นระบบป้องกัน แสดงถึงไหวพริบสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า พูดจริงๆเลยว่ามันไม่ต่างอะไรกับแนวคิดของผู้นำสงครามระดับโลกเลย นี่คือการสร้างพลังการยิงสูงสุดด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันอาจจะดูดั้งเดิม แต่ก็เป็นการเพิ่มพลังการยิงที่ฉลาด วิธีนี้คือการเปลี่ยนปืนหนึ่งกระบอกให้กลายเป็นหลายกระบอก และมีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ต้องพูดว่าทำไมไม่มีใครคิดได้แบบนี้มาก่อน ปัจจุบันไม่มีใครคิดได้ แม้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพและเคยใช้ในสมัยอดีต คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ถ้าคุณประเมินอาวุธแบบนี้ต่ำไป คุณอาจจะต้องเสียใจ เพราะความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมว่าแท่นยิงแบบนี้สามารถสร้างม่านกระสุนที่เป็นฝันร้ายของหน่วยสอดแนมฝั่งตรงข้าม มุมมองต่อมานะครับบอกว่า มันดูเหมือนกับเวอร์ชั่นที่ทำมือของปืน CIWS เลย ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ใช้ได้ผลในสถานการณ์ที่เหมาะสมและมีคุณภาพ มุมมองต่อมาครับ ผมชอบจริงๆนะที่ไทยมักจะหาวิธีแก้ปัญหาทางทหารแบบสร้างสรรค์อยู่เสมอ ต้นทุนต่ำแต่เต็มไปด้วยความทรงพลัง คอมเมนต์ต่อมาครับ บางประเทศใช้เงินหลายพันล้านไปกับสัญญาทางทหารหรือการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ขณะที่บางประเทศแค่เอาปืนมารวมกันก็ได้ผลคล้ายๆกัน นับถือเลย มุมมองต่อมานะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับนวัตกรรมของสงครามกองโจรที่ถูกนำมาปรับใช้ในการป้องกันยุคใหม่ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า น่ากลัวตรงที่มันใช้ได้จริงนี่แหละ ผมขอเจอปืนกระบอกเดียวดีกว่ากลุ่มกระสุนปืนเหล่านี้ยิงพร้อมกัน ถ้ายิงโดนจริงๆ คงไม่เหลือซาก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทำให้นึกถึงการป้องกันภัยทางอากาศในยุคแรกๆ ที่ใช้ปืนหลายกระบอกยิงพร้อมกัน มุมมองต่อมานะครับ ผมรับประกันเลยว่านักวิเคราะห์ทางทหารเนี่ยกำลังแอบจดบันทึกสิ่งเหล่านี้อยู่ มุมมองต่อมาครับ ตอนแรกอาจจะดูตลกและดูแปลกนะ แต่ว่าถ้าอยู่ในสนามสงครามจริงๆเนี่ยนี่คือเรื่องจริงและอันตรายมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บางครั้งเครื่องมือที่ง่ายที่สุดนี่แหละ ที่สร้างความน่ากลัวและมีประสิทธิภาพมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีโดรน AI หรือเลเซอร์หรอก ถ้าคุณมีของแบบนี้ มุมมองต่อมานะครับ นี่พิสูจน์แล้วว่าพลังทางทหารนั้นไม่ได้มีการวัดที่เงิน แต่อยู่ที่ความคิด คอมเมนต์ถัดมาครับ มันเหมือนกับเทปกาวสารพัดประโยชน์เวอร์ชั่นทหาร เรียบง่ายใช้ได้ผลประโยชน์ และไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า ไทยเพิ่งทำให้โลกได้ตระหนักว่า อย่าประเมินความคิดสร้างสรรค์ในการป้องกันต่ำจนเกินไป ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์นะครับที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลและรายละเอียดของฐานปืนอันนี้เนี่ยคือจากกรมสรรพาวุธทหารอากาศนะครับที่มีการเผยแพร่ออกมา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวนะครับ ว้าวอาจจะไม่แปลกใหม่นะแต่ว่าก็รู้สึกว้าวว่าประเทศไทยเนี่ยคิดได้ทำได้ และเป็นอะไรที่มันมีประสิทธิภาพมากๆด้วย และถ้าคุณนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับเอาละครับ EP นี้ผมแอดมินจ่านะครับกับช่อง TNS Thailand Now เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ